นับแต่คณะกรรมการสมาคมศูนย์ค้นคว้าทางพระพุทธศาสนาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระคัมภีร์อัฏฐสาลินี เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2506 ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานทุนเริ่มต้นให้จัดทำพระคัมภีร์ฉบับภูมิพโลภิกขุ ต่อมามีพระบรมราชานุญาตให้ยกกองทุนขึ้นเป็นมูลนิธิภูมิพโลภิกขุ ซึ่งคณะผู้ทำงานได้สำรวจ อนุรักษ์ ปริวัติชำระพระคัมภีร์ใบลานอักขระขอม อักษรโบราณท้องถิ่น เป็นภาษาบาลีอักษรไทย แล้วจึงแปลเป็นภาษาไทย โดยรักษาสำนวนบาลี ขั้นตอนสุดท้าย เรียบเรียงเป็นสำนวนไทยธรรมดาเพื่อจัดพิมพ์ โดยมีภาษาบาลีและคำแปลภาษาไทยอยู่ในหน้าเดียวกัน เพื่อสะดวกแก่การศึกษาค้นคว้าสำเร็จเป็นพระคัมภีร์ฉบับภูมิพโลภิกขุ ได้เผยแผ่ไปยังวัด สถานศึกษาทางพระพุทธศาสนา หอสมุดทั้งในและต่างประเทศ กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย